สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะพบกับอาจารย์แม่หมออินดี้อีกครั้งนะคะกับการทำนายดวงประจำคนเกิดทั้ง7วันนะคะแล้วก็แยกเป็นรายปักปักแรกกับปักหลังของแต่ละเดือนนะคะซึ่งอาจารย์แม่หมออินดี้ก็ไม่ได้ทำการทำนายแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะคะแล้วก็มี feedback บอกว่านะคะลูกๆดวงบอกว่าให้ อาจารย์แม่หมอเนี่ยไม่ต้องโฟกัสไปที่มือกับไพ่ก็ได้นะคะเพราะว่าดูแล้วก็ดูไม่ออกให้โฟกัสที่ใบหน้าของแม่หมอเลยค่ะก็ให้ขอให้เห็นหน้าคนทำนายนะคะแม่หมออินดี้แล้วก็ไพ่ก็อาจจะโชว์บ้างไม่โชว์บ้างก็ได้ประมาณนี้นะคะเขา คือผู้ติดตามของเราแล้วก็ผู้ที่เชื่อในเรื่องในการทำนายของเราก็คงอยากเห็นเรามั้งคะโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่มีปัญหาแม่หมอจัดให้ก็ดีนะคะแม่หมอจะได้ไม่ต้องจัดมุมกล้องใหม่ด้วยตอนนี้มาถึงคิวของคนเกิดวันพฤหัสแล้วนะคะดวงประจำปักแรกเดือนกันยายน 2564 ของคนเกิดวันพฤหัสนะคะรู้สึกว่าโดยชีวิตโดยภาพรวมของปักแรกเนี้ยค่อนข้างดีนะคะดีใจด้วยนะคะคุณจะได้โชคได้ลาภด้วยนะชีวิตก็จะเป็นช่วงที่เงินรู้สึกว่า จะงอกงามจะงอกเงยได้โชคได้ลาภการเงินดีนะคะแล้วเรื่องการงานก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าได้งานใหม่งานขยับขยายงานก้าวหน้าอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแน่นอนค่ะคุณยังเมื่อการงานคุณเจริญก้าวหน้านะคะคุณจะต้องทำงานหนักนะคะทำงานหนักอยู่ติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือนเลยนะคะตั้งแต่ปักหน้าเป็นต้นไปนะคะต้องจัดการงานให้ดีๆส่วนเรื่องการเงินก็อย่างว่านะคะนอกจากว่าจะมีโชคมีลาภแล้วก็การเงินก็อยู่ตัวเขาเรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะช็อตจะอะไรค่ะสภาพคล่องหรือว่าสะดุดนะคะการเงินดีค่ะดีใจด้วยนะคะคนวันพฤหัสทีนี้ดูเรื่องของความรักบ้างว่าจะเป็นยังไงความรักนะคะถ้าสำหรับคนโสดแล้วก็ จะมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะคะก็ขอให้เป็นไปตามคำทำนายนะคะขอให้สมหวังนะคะส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้วแล้วก็ มีคู่อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ความสัมพันธ์ก็ก้าวหน้าดีค่ะยังรักกันเหนียวแน่น รักกันดูดื่มรักกันในทางที่ดีงามอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะในทางที่สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะถือว่าคุณได้คู่ดีด้วยนะคะโอเคค่ะอันนี้ไม่ได้ขึ้นเรื่องของคู่ไม่ดีก็ขอให้เป็นไปตามคำทำนายนะคะคนเกิดวันพฤหัสปักแรกเดือนกันยายน 2564 รู้สึกมีแต่เรื่องดีๆเลยนะคะดีใจด้วยนะคะก็ฝากกดติดตามฝากกดใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมออินดี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นสะพานบุญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะบอก feedback ด้วยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะขอบคุณค่ะ